คุณมาถูกบ้านแล้วครับ
คือฉันจะมาสมัครเป็นเมียของคุณดิวลูกชายบ้านนี้ค่ะ
อะไรนะคะ ใหม่เป็นเมียดิวทั้งคนนะคะ ประกาศหาเมียใหม่ได้ยังไง
ทำไมจะไม่ได้ ดิวก็มีบริษัทออกใหญ่โตมีหน้ามีตาทางสังคมก็ต้องหาเมียที่สวยและดูดีควงไปออกงานสิ ไม่ใช่ผู้หญิงโทรมๆสกปรกอย่างเธอ
ใช่ ก็อย่างที่แม่ผมบอกครับ ผู้หญิงโทรมๆอย่างไหม ให้ฟรีผมยังคิดเลย ผมไม่น่าแต่งงานกับคนแบบคุณเลย
ขอโทษนะคะ นั่นเมียคนแรกของคุณเหรอ โอ๊ยตายแล้ว นี่ถ้าไม่บอกอ่ะ ฉันคิดว่าเป็นคนใช้ที่มาจากบ้านนอกซะอีกอ่ะ คุณดิวคะ ไม่ทราบว่าตอนคุณเอาอย่างเนี้ยมาทำเมีย โดนของหรือว่าคุณเมาอะคะ
ผมว่าผมน่าจะโดนของนะครับคุณปิ้น
โอเค งั้นต่อไปนี้หนูปิ้นจะเข้ามาอยู่ในบ้านของเรา ส่วนไหมเธอต้องดูแลปิ้นเขาด้วยและถ้าปิ้นอยากได้อะไรบอกไหมได้เลยนะลูก
งั้นเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูห้องพักไหม
ได้เลยค่ะ
ไม่ได้นะคะ มันจะไม่มากเกินไปหน่อยเหรอคะ ใหม่เป็นเมียดีอยู่แล้วทั้งคนน่ะ จะพาผู้หญิงคนอื่นมาอยู่ในบ้านได้ยังไง แม่เองก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ ทำไมทำอะไรมักง่ายน่าเกลียดแบบนี้
หุบปากแกไปเลยนะ แกกล้าดียังไงถึงมาด่าฉัน หัดใช้สมองโง่ๆของแกคิดบ้างไหม ว่าบุญแค่ไหนแล้วที่ลูกชายของฉันเนี่ยลดตัวมาแต่งงานกับเธอ
ใช่ ถ้ารับไม่ได้อะคุณก็เก็บข้าวของออกจากบ้านผมไป จะได้ไม่เป็นเสนียดบ้านผมด้วย
ไปเถอะลูกเราขึ้นไปดูห้องกันดีกว่าไป
ไปครับปิ้น
ขึ้นเลย กินเค้กไหมลูก
ไม่เอาค่ะคุณแม่กลัวอ้วน
หุ่นดีอยู่แล้วกลัวอ้วนทำไม อร่อยนะ เนี่ยกินมากๆไม่ดี
นี่ นี่เธอจะแกล้งฉันเหรอปิ้น
แกล้งอะไรอ่ะ ฉันยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย คุณแม่คะ คุณแม่ดูสิคะ หนูอยู่เฉยๆอ่ะใหม่เขาก็หาว่าหนูแกล้งเขา
นี่ไหม ทำไมเธอถึงไปชอบแกล้งปิ้นเขาฮะ อ๋อ นี่เธออิจฉาที่ปิ้นเขาสวยกว่าดูดีกว่าเธอเหรอฮะ
ไม่ใช่นะคะคุณแม่ เมื่อกี้คุณแม่ก็เห็นน่ะว่าปินเขาตั้งใจโยนใส่หัวไหมเลยนะ
ตอนเนี้ยฉันเป็นลูกสะใภ้คนของบ้านนี้ ต่อให้ฉันเอาเท้าเหยียบหน้าเธอลงไป คุณแม่เขาก็ไม่ว่าฉันหรอก
แต่แกก็ไม่มีสิทธินะ ยังไงฉันก็เป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายของดิวอยู่ แกเป็นแค่เมียซื้อเมียเช่าแค่นั้นแหละ
เลิกทำตัวเป็นหมาบ้าได้แล้ว ตอนนี้ปิ้นเขามีสิทธิ์เท่ากับเธอทุกอย่าง ขืนเธอยังทำร้ายปิ้นอีกเนี่ย ฉันไม่เอาเธอไว้แน่
คุณแม่
คุณแม่คะ คือ หนูคงทนอยู่กับคนแบบนี้ในบ้านนี้ไม่ไหวอีกแล้วอะค่ะ ถ้าเทียบกันแล้วเงินเดือนสามหมื่นอะมันน้อยมากๆเลยกับสภาพจิตใจที่หนูต้องทนอยู่กับคนแบบนี้ค่ะ ถ้า คุณแม่ไม่ขึ้นเงินเดือนให้หนูก็คง อยู่ต่อไปอีกไม่ได้อะค่ะ
แล้ว หนูอยากได้เท่าไหร่อะจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณแม่พอจะเพิ่มให้หนูสักห้าหมื่นได้ไหมคะ คือ หนูต้องเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆ แต่งหน้าทำผมทำเล็บ เพื่อที่จะออกงานสังคมกับคุณดิวอะค่ะ ไม่อย่างนั้นถ้าหนูไม่สวยอะคุณดิวเขาต้องขายหน้าแน่ๆเลย
งั้น แม่เพิ่มให้หนูเป็น ห้าหมื่นก็แล้วกันจ้ะ
ขอบคุณนะคะคุณแม่
จ้า
คุณแม่น่ารักที่สุดเลยค่ะ ดิวจะทำอะไรอ่ะ
ก็ปิ้นมาทำงานเป็นเมียผม คนเป็นผัวเมียกัน ก็ต้องมีอะไรด้วยกันสิ แต่นี่ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะ ทำไมถึงไม่ยอมผมสักที
ก็ ถ้าดิวอยากมีอะไรกับปิ้นจริงๆอะ ดิวก็อยากกับเมียให้เรียบร้อยสิ เพราะว่าถ้าปิ้นจะมีอะไรกับผู้ชายสักคนเนี่ย เขาก็ต้องมีปิ้นคนเดียว
ก็ได้ ผมหย่าให้ก็ได้ แต่ ผมขอมัดจำ
ทำอะไรกันอะ ดิว นี่คุณทำอะไรอะไหนคุณบอกว่าจะควงปินแค่ออกงานไงนี่มันเตียงของเรานะคุณทำอะไรเนี่ยคุณทำอะไร
อะไรของคุณเนี่ย ก็ที่ดิวทำแบบเนี้ย ก็เพราะดิวเห็นหน้าใหม่แล้วดิวไม่มีอารมณ์ไง และอีกอย่างนะ ปิ้นก็เป็นเมียอีกคนหนึ่งของดิว ทำไมดิวจะมีอะไรด้วยกันไม่ได้
มันก็ช่วยไม่ได้นะ ที่ของใหม่อย่างฉันเนี่ย มันจะน่ากินกว่าของเก่า
เออ ถ้าอยากจะเอากับมันนักเนี่ยทำไมไม่หย่ากับไหมไปเลยล่ะ ไหมไม่อยากใช้ผัวร่วมกับใครเหมือนกัน
เออก็ดี เพราะฉันก็เบื่อเมียที่มีสภาพเหมือนศพอย่างเธอนี่แหละ
ในที่สุด สะใภ้บ้านนอกกระจอกกระจอกแบบเธอ ก็ได้ออกไปจากบ้านฉันสักที
ดีจังเลยนะแม่ ที่ขยะจะได้ออกจากบ้านเราไปสักที อ๋อพรุ่งนี้อย่าลืมมาหย่ากับฉันที่อำเภอด้วยนะ
ไปกันเถอะไหม โอ๊ย โทษทีนะแกฉันเก็บของนานไปหน่อยอะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะปิ้น ฉันทนอยู่บ้านหลังนี้กับสองแม่ลูกนี้ได้ตั้งนานยังทนได้เลย ทนรอเพื่อนสักหน่อยอะไม่เป็นไรมั้ง
นี่ปิ้นจะไปไหนอะ
แล้วนี่มันหมายความว่ายังไง ปิ้นจะไปกับไหมทำไมปิ้นต้องอยู่เป็นเมียเดียวที่นี่สิ
งั้น เดี๋ยวคงต้องเสียเวลาเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ เสียสละเวลาเล่าให้แม่ผัวกับผัวที่กำลังจะกลายเป็นอดีตฟังสักหน่อยจะได้หายโง่
เฮ้ยคุณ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 เป็นอะไรไหมอะคุณ อ้าว ไหม ปิ้น ไหม ทำไมแกสภาพแบบเนี้ย ฉันจำได้ว่าตอนที่เจอแกครั้งก่อนก่อนแต่งงานน่ะ แกดูดีกว่านี้เยอะเลยนะ
คือที่บ้านสามีฉันน่ะพยายามใช้งานฉันอย่างหนัก เพื่อให้ฉันเหนื่อยให้ฉันทนไม่ไหวแล้วก็ออกไปจากบ้านเองยอมหย่ากับเขาเอง
เอาแล้ว ทำไมแกไม่ฟ้องหย่าเขาอะจะทนอยู่แบบนี้ทำไมอะ
เราก็อยากจะฟ้องหย่าอยู่นะแต่ว่า เราไม่มีเงินติดตัวแล้วอ่ะ เงินเก็บของเราอ่ะเขาก็เอาไปก่อตั้งบริษัทจนหมด แล้วพอเขามีอันจะกินขึ้นมา เขาก็เลยอยากจะเขี่ยเราทิ้งอ่ะ
เอา ก็ ในเมื่อเขาไม่รักแกแล้วทำไมเขาไม่หย่ากับแกไปเลยอะจะทำแบบนี้ทำไม
ก็เพราะว่าเขาไม่อยากโดนคนอื่นเขานินทาไง คนรอบตัวเนี่ยก็รู้กันหมดแล้วนะว่าเงินที่สร้างบ้านสร้างบริษัท มันเป็นเงินของฉัน ทีเนี้ยเขาก็เลยอยากให้ฉันเนี่ย ทนไม่ไหวแล้วก็ออกไปจากชีวิตเขาเอง
ทำไมชีวิตแกต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยอะไหม
ปิ้น คือเมื่อวันก่อนอะฉันได้ยินว่าแม่สามีของฉันประกาศรับสมัครเมียใหม่ให้กับสามีฉันด้วยอะ เขาทำแบบนี้เพื่อให้ฉันทนไม่ได้เขาตั้งใจจะกดดันฉันให้ฉันออกไปจากชีวิตของเขาอะ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทนได้หรือเปล่า ถ้าเกิดจะไปเริ่มต้นใหม่อะฉันก็ไม่มีเงินแล้วอะ
เอางี้ไหมไหม เดี๋ยวฉันจะช่วยแกเอง ฉันจะเอาคืนในผู้ชายเฮงซวยคนนั้น แล้วก็เอาเงินมาคืนแกด้วย แกเป็นเพื่อนสนิทฉันน่ะ ฉันอยากจะช่วยแก
ขอโทษด้วยนะคะที่เราสองคนเนี่ยเล่นละครกันเนียนไปหน่อย
แล้วก็ ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับเงินเดือนทั้งหมดก็รวมๆกันแล้วน่าจะประมาณห้าแสนได้เออหรือว่าไม่ต้องขอบคุณสิ เพราะว่าไอ้เงินเนี่ย มันเป็นเงินที่คุณกับแม่ของคุณ เอาของใหม่ไปตั้งบริษัทแล้วก็ไม่ยอมคืน
นี่เธอมันหลอกฉันเหรอ คอยดูนะ ฉันจะแจ้งตำรวจ
ฉันจะแจ้งจับพวกแกอีสิบแปดมงกุฎ
ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณแม่ หมายว่าแทนที่คุณแม่จะแจ้งตำรวจเนี่ยเอาเวลาไปจ้างทนายมาสู้คดีฟ้องหย่าดีกว่าไหมคะ
ฟ้องหย่า ฟ้องหย่าอะไร
เอ้า นี่ยังไม่รู้อีกเหรอคะว่าที่ฉันเข้ามาอยู่ที่เนี่ย มันเป็นแผนของเราสองคนนะคะ ฉันเข้ามาเก็บหลักฐานที่คุณกับแม่ของคุณเนี่ย ทำร้ายร่างกายแล้วก็จิตใจของไหม
อะไรของคุณเนี่ย
เอาแล้วยังมีเรื่องที่คุณเนี่ยพยายามจะมีชู้อีกนะ ตอนนี้ฉันก็เตรียมทนายไว้ให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้เจอกันที่ศาลนะคะคุณสามีจำเป็น
เตรียมตัวรับหมายศาลไว้ได้เลยนะ เอาแล้วก็อีกอย่าง บริษัทที่ใช้เงินของฉันในการก่อตั้งเนี่ย ฉันจะฟ้องคืนให้หมดเลยคอยดู
ไปกันเถอะไหม ชีวิตที่ดีกว่าเนี่ยกำลังรอแกอยู่นะ
เห็นไหมแม่ เป็นเพราะแผนบ้าๆของแม่อะแผนอะไรรับสมัครเมีย ดูสิเนี่ย เราโดนฟ้องจนจะหมดตัวอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ต้องมาโทษแม่เลยเป็นเพราะแกแหละเบื่อเมียอยากจะหาเมียใหม่นี่
ก็มันน่าเบื่อแม่ แล้วแผนบ้าอะไรก็ไม่รู้
ทำไงดีอะ
เฮ้ยคุณ คุณลงมาก่อนคุณ
มีอะไรครับพี่
เออ คุณขับรถเหยียบสร้อยทองกับแหวนทองอยู่หรือเปล่าคะคุณลงมาดูหน่อยสิ
ทอง พี่เองอ่ะก็เป็นคนเห็นทองนี่เหมือนกันนะพี่ก็ต้องมีส่วนแบ่งเหมือนกันนะ
บอกแล้วว่าทำงานกับฉันเนี่ยไม่มีพลาด ทองยังเหลืออีกหลายเส้นนะวันนี้ฉันขอสักแสนสองแสนก็แล้วกัน
เหยียบอะไรวะ เฮ้ย นี่มัน
ทอง น้องไม่เหยียบทองที่ไหนมาเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าไปเหยียบจากที่ไหนมา
น้องโชคดีจังเลยอะ
ใช่ครับ โชคดีมาก แต่ เอ่อ
แต่อะไรอะ
ผมรู้สึกไม่ค่อยโอเคไงไม่รู้ครับ เพราะว่า มันไม่ใช่ของผม
โอ้ยน้องคิดมากแบบเนี้ยเขาเรียกว่าลาภลอยพี่ว่าน้องอะเอาสร้อยไปขายนะแล้วก็เอาเงินไปใช้ดีกว่าเดี๋ยวเจ้าของเขามาตามเจอเดี๋ยวจากลาภลอยนะมันจะกลายเป็นลอยไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
มันก็จริงนะพี่ ดีแล้ว ผมจะได้มีเงินไปปิดหนี้สักที
ถูกต้องแล้วนะน้อง
ขอบคุณนะครับพี่ที่แนะนำอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ว่าพี่เองอ่ะก็เป็นคนเห็นทองนี่เหมือนกันนะพี่ก็ต้องมีส่วนแบ่งเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ส่วนแบ่งอะไรของพี่อ่ะ นี่มันรถผมนะ
ไม่รู้แหละก็พี่เองอ่ะก็เดินมาเจอพร้อมๆกันกับน้องอ่ะแล้วตัวน้องเองก็ไม่รู้ว่าไปเหยียบทองเนี้ยมาจากที่ไหน เออมันก็เป็นของสาธารณะนะ โอ้ยมัวแต่อึกอึกอักอักเนี่ย เดี๋ยวคนในอู่เขาเดินออกมาจากตัวหารสองคนก็จะเพิ่มมาอีกหรอก
โอโอเคโอเคครับพี่แบ่งก็แบ่ง งั้นพี่ขับตามผมไปที่ร้านทองนะ
โหจะให้พี่ไปร้านทองอีกเหรอโอ้ย พี่ไม่ว่างหรอก เอางี้ละกัน งั้นน้องเอาเงินสดมาให้พี่แล้วกันแล้วส่วนทองเนี่ยน้องก็เอาไปโอเคไหมแบบเนี้ย
<laughs> เอางั้นนะครับ แล้ว ต้องแบ่งเท่าไหร่อ่ะ
เออ เออ เอามาให้พี่แค่หมื่นห้าก็พอ เนี่ยจากที่ดูอ่ะสร้อยสองเส้นนี้นะหูย น่าจะขายได้ประมาณ สี่หมื่นถึงห้าหมื่นเลยนะ เออแล้วส่วนที่เหลือ เราก็เอาไปถือว่าเป็นค่าเสียเวลา เออพี่เอาแค่นี้แหละพอแล้ว
เหรอเหรอ
อืม
โอโอโอเคครับโอเคครับ งั้นพี่เอานี้ไปก่อนก็ได้ครับผมจะไปจ่ายค่าเช่าพอดี
จ้ะ นี่ไปแล้วนะ
ครับ
โชคดีนะน้อง
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างพี่
ไอเนี่ยมันโคตรโง่เลย
จริงเหรอ แล้วได้มาเท่าไหร่อ่ะ
หมื่นห้า
โห สงสัยมันจะโง่จริงๆอ่ะ
แผนคุณน้องนี่มันสุดยอดเลยอะ
อืม บอกแล้วว่าทำงานกับฉันเนี่ยไม่มีพลาด ทองยังเหลืออีกหลายเส้นนะ วันเนี้ยฉันขอสักแสนสองแสนก็แล้วกัน
งานดีแบบเนี้ยพี่มาทำทุกวันเลยได้ไหมอะ
ได้สิ แต่ว่าที่อู่นะครั้งสองครั้งก็พอนะ เดี๋ยวพวกมันจำหน้าได้อะ เราต้องเปลี่ยนที่ไปเรื่อย
อ๋อหุย คุณน้องเนี่ย แสนรู้จริงเลยอะ เออเออ ฉลาดจริงเลยอะ
ๆจ้ะ เรียบร้อยแล้วพี่เมย์จัดการตามแผนเดิมได้เลย
เจ้าของรถมาแล้วเดี๋ยวพี่ไปกันนะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน พี่ นั่นมันไอคนเดิมนี่หว่าไอรถคันเมื่อกี้ นี่มันออกไปแล้วไม่ใช่หรอ
เออใช่อ่ะ ทำไมมีรถสองคันอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่า คราวเนี้ยพี่คงออกไปทำเหมือนเดิมไม่ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวมันรู้อะ รอบเนี้ยฉันไปเองก็แล้วกัน เฮ้ยคุณ คุณลงมาก่อนคุณ
มีอะไรครับพี่
เออ คุณขับรถเหยียบสร้อยทองกับแหวนทองอยู่หรือเปล่าคะคุณลงมาดูหน่อยสิ
เฮ้ย เหมือนเมื่อกี้เลย อะไรวะเนี่ย นี่ เหมือนเมื่อกี้เลยครับเนี่ย
อะไรนะน้องน้องจะบอกว่าเมื่อกี้เราก็เจอเหตุการณ์แบบนี้เลยเหรอ
ใช่สิพี่แต่ผมก็ไม่รู้นะผมไปเหยียบมาจากไหนอ่ะ
รถคันนี้เลยเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่หรอกครับ คันนู้นน่ะรถผมส่วนคันนี้รถของแฟนครับ
อ๋อ
โง่ซ้ำโง่ซ้อนจริงๆเลย
แสดงว่า ผมเนี่ยทำบุญกับคนขึ้นเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งมาเจอกับผมเหมือนกัน ผมก็เลยแบ่งเงินสดให้พี่เขาไปคนละครึ่ง งั้น เดี๋ยวผมแบ่งกับพี่ด้วยโอเคไหมครับ เงินสดคนละครึ่งเลย
จะดีเหรอน้อง
ดีสิครับมามาเอาเงินที่รถครับ อืม ผมหากระเป๋าตังค์ผมไม่เจอครับ ไม่รู้ว่าไปตกอยู่ตรงไหนงั้น เดี๋ยวพี่ช่วยหาฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมไปหาฝั่งนู้น
ได้สิ
โอเคครับขอบคุณครับ
แล้วน้องก็วางไว้ตรงไหนอะน้องจำได้หรือเปล่าอะอ้าย เฮ้ย
คิดว่ากูจะโง่ไปครั้งที่สองหรือไงวะ
มันจะทำอะไรของมันวะเนี่ย
เฮ้ย คิดอะไรอยู่ก็พูดออกมาดิวะ
นี่ ฉันไม่โง่ให้แกหลอกซ้ำสองหรอกนะ
เฮ้ย
จะไปไหน
อะไรใครโง่แกพูดว่าอะไรของแกฉันไม่ได้ทำอะไรเว้ย
จริงเหรอครับ แล้วคุณเนี่ยรู้จักกับผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าครับ
แล้วนี่แกเป็นใครวะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ย ก็คือคนที่ช่วยผมไว้ไงครับ
ย้อนครับ
เอ่อ เอ่อ มีอะไรช่วยไหมครับ
ผมว่าคุณเนี่ยต้องให้ผมช่วยมากกว่าครับ
หมายความว่าไงครับ
คุณดูนี่สิครับ
เหยียบอะไรวะ นี่คุณอย่าบอกนะว่า ผมกำลังโดนแก๊งตกทองหลอกอะ
แน่นอนครับ
แล้ว ผมจะทำยังไงครับ มันหลอกเงินผมไปตั้งหมื่นห้า
ผมมีวิธีครับคุณตามผมมา
เดี๋ยว แล้วคุณคือใครครับ
เฮ้ยนี่แกแอบถ่ายพวกฉันไม่หมดเลยเหรอ
ใช่ครับ มันคือหลักฐานชั้นดีเลยแหละครับ
นี่แกอย่าเสือกเรื่องของชาวบ้านได้ไหม
ผมไม่เสือกไม่ได้หรอกครับ เพราะมันเป็นหน้าที่ของผม ผม ร้อยตำรวจเอกโบ๊ทพีระเดชสารวัตรสืบสวน มาดูแลพื้นที่แถวนี้ หลังจากได้รับแจ้งว่ามีแก๊งมิจฉาชีพออกหากินแถวนี้ครับ
ว่าไงนะ
โคตรเท่เลยพี่
เอาไปเลยฉันฉันฉันไม่เกี่ยวนะฉันไม่รู้เรื่อง
เนี่ย มิจฉาชีพอย่างพวกแกเนี่ย ต้องได้รับบทเรียน จะได้ไม่ทำแบบนี้กับใคร เงินก็ส่วนเงิน หลอกลวงก็ส่วนหลอกลวง เอามาขึ้นรถไปทั้งคู่เลยครับคุณตำรวจ
ไม่ไม่
ได้ครับ
อุ้ย
ไปครับ กลับไปอยู่กับเพื่อนนะ
เฮ้ย
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรครับเป็นหน้าที่ของผมครับ
คนโกงต้องรับกรรม เพราะสิ่งที่พวกมันทำคือสิ่งที่ผิดอย่างแท้จริง ใช่พี่โชคดีมาก แต่ว่าจริงๆแล้วมันต้องมันต้องว่าผมไปเหยียบจากที่ไหน
อ้าว เอาละ ก่อนนะ เดี๋ยวลาบลอยมันก็จะกลายเป็นแบบ ลอยไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ อ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อเดี๋ยวเจ้าของมาตาม อ๋อ ตอรี่เดี๋ยวเจ้าของมาตามเจอ
วันเนี้ย ฉันขอแสนสองแสนละกันยังมีทองอีกตั้งหลายเส้น
แผนคุณน้องนี่มันสุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ยถูกปะเนี่ย
พี่มาทำอีกได้ไหมบ่อยๆได้ไหมใช่ปะ
มันมันมีอันก่อนหน้านี้ก่อนอีกอันนึงไม่ใช่หรอ
ทองฉันอะยังเหลืออีกตั้งเยอะวันเนี้ยฉันขอสักแสนสองแสนก็แล้วกันทำงานกับฉันไม่มีพลาดหนูวนไงหนูยังพูดไม่จบแต่หนูวน
เฮ้ย เออใช่ไหม เออ ว่ามันมันจะจบหรือยังวะ
ยังหนูพูดอันนั้นท้าย ลืมหัว